ครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยกับ เอ็ม เอ ที วี ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ผมก็มาแนะนำมิวเถื่อนเช่นเคยนะครับ กับผมเช่นเคยนะครับ โอเค เราไปดูข้างในกันเลย
Better D J bring it back. Gotta D J turn it, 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 D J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 .
Pick up the pace and turn up the
ก็มีเซิร์ฟเดียวนะครับ จำได้ไหมที่ผมเอาลงไปเซิร์ฟที่มันแจกของเยอะๆ ที่มันเป็นเซิร์ฟ test อะครับ อ่า แต่อันนี้มันกลับมาแล้วครับ มันเป็นเซิร์ฟจริงครับตัวนี้ มัน มันเป็นเซิร์ฟเล่นจริงๆอะ ไม่ใช่เซิร์ฟจริงหรอก เป็นเซิร์ฟเล่นจริงๆ ที่ไม่ใช่ test อะครับ มาเซิร์ฟ test มันเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหม หรือ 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 หรือยังเล่นได้อยู่ ก็ไม่ได้เข้า ยังไม่ได้เข้าไปดู โอเค นี่จำตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหม ปั๊บ อ่า นี่ไง มาดูกัน ว่าเซิร์ฟ test กับเซิร์ฟที่เขาเปิดจริงๆ มันเป็นยังไง ง้อ แจกเลยครับ เราไม่ต้องไปซื้อเงินไม่มีนะจ๊ะ เสียใจด้วย <laughs> มันไม่ให้แล้วเหรอ มันใจร้ายยังเลย ไม่ให้สักอันเลยครับ ไม่เป็นไร ได้หมดถ้าเรายังได้ปีกอยู่ ดูปิงครับ ปิงพอเล่นมากเลยครับ ถ้ามีขายนี่จัดว่าเด็ดเลยนะผมว่า โอเค เพชรอะไรก็ตันหมด เหลือแต่เงิน โอเค เรามาดูกันว่ามันมีเงินขายไหม ว่าไม่น่ามีหรอก ไม่ครับ ไม่มีจริงๆ อันนี้ก็น่า น่าจะไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นในเงินล็อก แหม เงินล็อกจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่เป็นไร เรายังได้ชุดแหม ชุดเท่อยู่ ปีก ทำไมผมใส่ไม่ได้ ผมเบื่อมากใส่ปีกเนี่ย มันต้องซับซ้อนจริงๆ โอเค ใครที่ใส่ได้ก็จัดไปครับ ผมไม่ใส่ <laughs> ผมไม่ชอบ โอเค เรามาดู วี ไอ พี Standard ครับ เออ วี ไอ พี ไม่ Standard นะ มีสัตว์ โอ้ มีสัตว์เลี้ยงสุดแจ๋วให้ด้วยครับ โอ้ สัตว์เลี้ยงแจ่มแจ่มครับ สัตว์เลี้ยงได้ สัตว์เลี้ยงอย่างที่ครับ เออ สุดยอดครับ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม ประมาณนี้นะครับ อันดับ พลังไม่เวอร์นะครับ ดูพลังเขา ไม่เวอร์ครับ ไม่เวอร์ จัดว่าเด็ดอยู่ครับ ให้ได้ ให้ได้ โอ้ย มีคนไทยด้วย ตอบเขาสักหน่อย จุ๊บจุ๊บ <laughs> คนไทยก็มีนะครับ คนไทยก็มี ตอบไม่ได้อีก เวลยังไม่ถึง โอ้โห จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว นี่ก็ เราก็กดไปครับ เผื่อซูมได้อาวุธดี เราก็กดอย่างนี้ทั้งวันอะ <laughs> ถ้าอยากได้ โอเคครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้เด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจ จุ๊บจุ๊บ
Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it, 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 D J turn it.